กราบสวัสดีนะครับผมพบกับช่อง THE Daonuea Gamer นะครับผมวันนี้เราอยู่ในเกม Line Ranger ใน ID หลักนะครับผมวันนี้เราก็จะมาสุ่มเกียร์คริสต์มาสนะครับผม คราวนี้ก็มาวันที่ 23 นะครับ งั้นเราก็จะมาเปิดกันเลยนะครับผม จะมี 5 ดาวถึง 7 ดาวนะครับผม นี่ แล้วก็มีตัวบิน ด้วยนะครับผมเป็นธาตุมืดนะครับ โอเคนะครับงั้นเราไปสุ่มเกียร์กันเลยนะครับผม โอ้ตอนนี้ก็มีดาวเคราะห์ใหม่นะครับผมเป็นดาวเคราะห์คริสต์มาสนะครับผมแต่วันนี้เราจะมาสุ่มเกียร์คริสต์มาสนะครับผม ผมมีทั้งหมดคือ 1,200 รูบี้นะครับผม เราก็จะมาเปิดกันนะครับผมว่า จะได้เกียร์7ดาวหรือเปล่าเกียร์7ดาวคริสต์มาสนะครับผม เราก็มาลุ้นกันเลยนะครับผม แต่ว่า เกียร์ที่ผมอยากได้นะครับผมก็คือเป็นเกียร์กระดิ่งนะครับผม เพราะว่ามันจะมี รถแร่นะครับผม จะมีรถแร่กับใช้ skill นะครับผม งั้นเราก็จะมาสุ่มกันเลยนะครับผม ตัวบิน ไหนดูซิ เป็นสายพลังแร่ก็ ใช้ได้นะครับผม เป็นตัวบินนะครับ skill ก็คือ เป็น skill เหมือนกับ7บาปนะครับผม ก็คือตายแล้วฟื้นนะครับผม skill ก็ดีนะครับผมก็ดีนิดนึงนะครับผม แต่ตอนนี้เราจะมาสุ่มเกียร์นะครับผมนี่เลยนะครับผมแต่ว่าผมจะทำเป็น2คลิปนะครับผม ก็คือผมจะเอาประมาณแค่600จะเอาให้มันเหลือแค่600รูบี้นะครับผม แล้วก็ไปต่อกันคลิปที่2นะครับผม ไหนดูซิเกียร์7ดาวก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม นี่เป็นสายพลังนะครับผม ก็ถือว่า ดีมากนะครับผมนี่เลย แต่ที่ผมอยากได้ก็คือกระดิ่งนะครับผมนี่นะครับ ที่ผมต้องการคือใช้ skill กับรถแร่นะครับผม เพราะว่าอันนี้ก็คือเป็นแบบพื้นฐานนะครับผมที่ผมอยากจะได้นะครับ งั้นเราก็มาเริ่มสุ่มกันเลยนะครับผม เอาให้มันเหลืออยู่600รูบี้เราไปต่อรอบ2นะครับผม มากันเลยนะครับผม ไม่รีรอช้านะครับผมแต่ก่อนอื่นขอทำสูตรเฉยๆนะครับผม ก็แค่ทำไปเล่นๆนะครับผม แล้วก็มาเริ่มกันเลยนะครับผม ไปแล้วรอบแรกไปแล้วนะครับผม มาดูกันว่าจะได้เกียร์7ดาวหรือเปล่า โอ้5ดาวนะครับผมอ๋อ6ก็คือ6ดาวนะครับผม ได้อยู่ โอ้โห อือหือ อือหือ ก็ได้ชิ้นหนึ่งนะครับผม แต่ว่าผมคิดว่ามันน่าจะการันตีนะครับผม ตัวก็คือตัวผมคิดได้ว่ามันน่าจะการันตีนะครับผม ต่อกันรอบ2เลยนะครับผม รอบ2เลย มาดูกันนะครับผมว่าจะได้กระดิ่งหรือเปล่า ก็ได้เป็นเกียร์ชิ้นอาวุธเหมือนเดิมนะครับผม อันนี้ก็ใช้ได้นะครับผม ได้แล้วนะครับผม กระดิ่งคริสต์มาส7อ๋อ ก็คือ5 ดาวนะครับผมแต่ว่าสลับเป็น6ดาวได้นะครับผม ต่อกันเลย โอเคนะครับผม ก็ได้กระดิ่งคริสต์มาสมา1ชิ้นแล้วนะครับผม ต่อไปครั้งสุดท้ายแล้วนะครับผม ครั้งสุดท้ายแล้ว มาดูกันนะครับผมว่าจะได้อีกไหม ที่ผมต้องการนะครับ ก็คือเกียร์7ดาวชิ้นอะไรก็ได้นะครับผม แล้วก็กระดิ่งนะครับผม โอ้ย อันนี้ก็มาเยอะจัง อันนี้ก็มาเยอะนะครับผม โอ้โห มาเยอะมากเลย แต่ที่ผมอยากได้คือกระดิ่งนะครับผม อ๋อ ได้เป็นชิ้นอาวุธอีกแล้วนะครับผม โอเคนะครับ รอบก็คือรอบแรกก็ผ่านไปแล้วนะครับผม โอเคนะครับ ถ้า โอเคนะครับ เราจะไปต่อกันรอบ2ในคลิปต่อไปนะครับผม สำหรับตอนนี้ผมขอตัวลาเพียงแค่เท่านี้นะครับผม ก็มีประมาณนี้นะครับผม ก็คือผมจะลงเอาไว้วันพรุ่งนี้นะครับผม ก็คือคลิปที่2นะครับผม เพราะว่าผมจะลงแบบวันหนึ่งนะครับผม ก็เป็นประมาณนั้นนะครับ โอเคนะครับ ถ้าหากใครชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ช่วยกดแชร์ช่วยกดติดตามและช่วยกดปุ่มกระดิ่งไว้ใต้ล่างคลิปนี้ด้วยนะครับผมสำหรับตอนนี้ผมขอตัวลาเพียงแค่เท่านี้นะครับ สวัสดีครับแล้วเจอกันใหม่